ดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นตอนเด็กๆคุณพ่อเลี้ยงดูคุณแปมยังไง
ก็คุณพ่อจริงๆแล้ว
เป็นคุณหนูไหมคะ
โอ้โหบ้านนี้ไม่มีเลยค่ะคุณหนูคุณชายไม่มีเลยค่ะพี่ชาย 2 คนกับแปมเองเนี่ย
ไม่มี ค่ะ ค่ะ
เราถูกเลี้ยงดูมาอย่างมีเหตุผล คือทุกอย่างในชีวิตเนี่ยต้องมีเหตุผล
มีระเบียบ
ระเบียบแน่นอน
เพราะว่าทหารนี่ต้องแบบระเบียบมาก่อนอันดับแรก
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าต้องยืนอยู่บนขาตัวเอง อย่าพึ่งใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่พ่อบอกว่าเขาเป็นคนชี้แนะให้เท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าง่ายๆอะค่ะอย่างว่ายน้ำเนี่ย ปั๊มตอนเด็กๆชอบว่ายน้ำมากแล้วก็ใส่ห่วงชูชีพว่ายสมัยก่อนคุณพ่อทำโรงแรมบางแสน
ค่ะ
ให้กับททท.เนี่ยนะคะก็จะไปทุกอาทิตย์ว่ายอยู่มีวันเขาบอกว่าขึ้นมาซิแล้วก็ถอดห่วงชูชีพปั๊มอายุ4 ขวบนะ โยนลงไปกลางบ่อตรงที่ลึกที่สุด
เอาชูชีพออก
ใช่ตรงที่ลึกที่สุดเลยแล้วก็โยนลงไปยังจำความรู้สึกตัวเองตอนนั้นได้ว่า โอ้โหดำดิ่งลงไปแล้วคิดว่าแย่แน่ๆแต่ในที่สุดก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมากลางบ่อแล้วก็ค่อยๆแบบตะกายเข้ามาข้างริมสระได้
ขอบ
ลุกขึ้นมายืนร้องไห้จำได้บอกว่าทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้พ่อบอกไม่เป็นไรอีก2 ทีก็จะว่ายเป็นแล้วโยนกลับลงไปอีก 2-3 รอบอย่างนั้นขึ้นมาจำได้วันนั้นสลบไปเลยด้วยความเหนื่อยแต่พ่อบอกเลยบอกว่าจำไว้จะทำอะไรอย่าพึ่งพาสิ่งอื่นการที่เราอยากว่ายน้ำเป็นแล้วใส่ห่วงชูชีพอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เราจะไม่มีวันสำเร็จ ต้องทดลองเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ถ้าทำผิดหรือถูกเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรา
ว้าว
เขาเป็นอย่างนั้นนะคะตั้งแต่ปั๊ม4 ขวบพูดประโยคแบบนี้
ต้องบอกว่าท่านเป็นบุคคล